เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในนะครับ ไปครับติดตามรับชมดูด้วยกันนะครับ ไปเลยครับตามมาเลยเข้าถ้ำนะครับ โอ้เย็นเลย เหมือนแอร์เลยเย็นจับเลยไปทะลุตรงไหนหน่อย โอ้ เสียงยังนอกอะไร โอ้ สบายดีสวัสดีครับพบกับพ่อบ้านแล้วครับวันนี้ผมจะพามาเที่ยวที่วังเวียงนะครับมาถึงแล้วนะครับต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนเข้าไปที่สถานที่ท่องเที่ยวนะครับกรุณาซื้อปี้ก่อนเข้า ถ้าบ่มีปี้เข้าบ่ได้ครับ ซื้อปี้ก่อนนะครับตรงนี้ ยินดีต้อนรับสู่ถ้ำนางฟ้าวังเวียงครับ ครับอันนี้ไม่ต้องซื้อปี้ใช่ไหมครับ
ไม่ต้องครับทางจัดการ
โอเค เลยครับไป นี่นะครับเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาสะพาน แล้วก็จะมี แม่น้ำซอง โอ้โหครับสุดยอดเลยครับสถานที่วังเวียง โอเคครับถ้าท่านผู้ชมท่านไหนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ
นี่คือไปติดตาม
ภูเขาสูงมากเลยครับ ว้าว นี่นะครับ แล้วก็มีอะไรเรือ ล่องกับแม่น้ำซอง โอเคครับท่านผู้ชมท่านไหน อยากเห็นอยากดูก็มาได้นะครับที่เมืองวังเวียงครับ ห่างจากเวียงจันทร์ประมาณ ร้อยกว่ากิโลเมตรนะครับนั่งรถมา ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าครับเนี่ยครับสถานที่เมืองลาว สถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในนะครับ ไปครับติดตามรับชมดูด้วยกันนะครับ ไปเลยครับตามมาเลยครับครั้งแรกของผมเลยครับนี่แหละ แล้วก็มีร้านอาหารนะครับ มีร้านอาหารและนักท่องเที่ยวเต็มเลยครับนี่ครับยังเป็นธรรมชาติเลยครับ ว้าวเดินมา สวยมากเลยใช่ไหม
สวยมากเลย อันนี้อะไรเนี่ย
กล้วยป่าปะ แล้วเราก็ไปทานข้าวกันนะครับไปกินข้าวครับ
ไปเพื่อนๆรอละ
ครับเพื่อนๆก็คงรอแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวทานข้าวกันนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็ได้เวลาพักข้าวพักกินข้าวเที่ยงนะครับอาหาร
ให้
เพื่อนๆเออเอออยู่ไฮ่อยู่หน้าคือเก่าโบแมนแล้วอยู่ดงแล้ว
อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง
<laughs> อ่ะ กลุ่มพี่น้องเพื่อนๆมาด้วยกันนะครับ เพื่อนๆคนลาวด้วยกันครับ
ยื้อเอาเด้อผู้ใดแขนสั้นแขนยาว
อืม
ยื้อเอาเด้อผู้ใดแขนสั่น
มีไก่มีตำแตงตำส้มตำเนาะ ลาบ แกงหน่อไม้นั่นก็เอายับทั้งนี้เลยกว่าบังเลย
เอาเอา ได้พอแล้ว
แซงหัวหน้าเพิ่นนั่นจัดให้ทุกอย่างจะหน่อยก็ป้อนแล้วกันแล้วบัดนี้
Okay.
นั่นจะบ่ยำให้เนาะ
เออ ข้าวเที่ยงด้วยกันครับ ไก่ย่างที่ไก่ย่างที่วังเวียงนะครับร้านอาหาร
ยอดเลย
ครั้งแรกครั้งแรกในชีวิต ครั้งแรกแมันบ่
ลองเรื่อง
ที่ได้มาในครั้งแรกมันบ่
ครั้งแรกครับครั้งแรก
อ๋อ มีแต่ครั้งแรกเบิดทุกคน
ครั้งแรกเลยครั้งทำอิฐก่อนครับ
เออ
มาครั้งแรก
อืมเอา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  มีปลาเผาเนาะปลานิลตัวใหญ่ๆ เอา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 ไปได้เนาะทางนี้เนาะอิ่มยัง
มามาขอกันเด้อพี่น้องเด้อ
เอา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  ส่งเอาทางนี้ไม่ได้กินปลาเขา
มามามาเขากัน
ตีขนาดใช้คำใหญ่แต่ใช้น้อยๆได้กว่า
นี่มาเที่ยวมานี่
มาเที่ยวตีมานี่
มาเที่ยววังเวียง
มันคือย่อยหวดศอกกันนั่นมัน นะ
เอาไหม
ย่อยศอกคุณอะปาติ
ถ้าหย่อยมือยังไงหย่อยจอกเนี่ยจอก
มาพี่น้องเอ้ย
แสดงว่ากินแสดงว่ากินแต่เฮิงแล้วนี่
อืมลงหมกไฟบ้านเฮามาเด้อ
อ่าดีน้องดอกทางดงหมอกไฟสวรรค์นเขต
เที่ยววังเวียงกินข้าวน้ำกัน เบิ่งธรรมชาติ
กินข้าวกับธรรมชาตินี่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปให้
ธรรมชาติวังเวียง เด้อเด้อเด้อ
อืมเอาเอาเอาปาติ
ทุ่งเก่งมาเนี่ยปะ
ชงแซ่บแท้นะโอเคครับหลังจาก ทานอาหารแล้วก็เดินชมแถวนี้จะมีสระ ว่ายน้ำอยู่นะครับมีที่นั่งกินอาหารครับเดี๋ยวติดตามชมดูด้วยกันครับ ไปขึ้นมา ข้างบนจะมี ต้นไม้ต้นมะม่วงต้นลำไย มีห้องน้ำที่สะอาดนะครับ บรรยากาศธรรมชาติเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูถ้ำนางฟ้านะครับ มาเจอ YouTube
สบายดีสบายดี
บาวซาตี
สบายดีทุกคน
บาวซาตีโนนจาน
ฝากกดติดตามหน่อยทุกคนเข้าไปกดติดตามแล้วก็ส่องเออพ่อบ้านพากินพาเลาะ
เจอแล้วครับเจอบาวชาตรีโนนจานครับเจอโดยบังเอิญที่วังเวียงนะครับวันนี้
บ่แบบเคยนะเราบ่ได้นัดเจอกันมาก่อนนะทุกคน
เออไม่ได้นัดเจอกัน
เออ
มาเห็นพอดีเลย อันนี้ก็ติดตามช่อง <coughs> บาวชาตรีมานานแล้วครับ
ได้งามบ่
งาม
สุดยอดเลยเป็นครั้งแรกที่เราได้มาเลย
เออครั้งแรกเลยเนี่ยอันนี้ครั้งแรกกันบ่
ครั้งแรกเลย
<laughs> ครั้งแรก
ตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นเลยโอ้ยมามาในทางนั้นงามเนาะ
เออบรรยากาศแบบว่าริมทางอะแบบโอ้สวยงามขนาดเลย
เออ แมน โอเคเนาะอันนี้ก็บาวชาตรี นี่นะครับ บัตรเข้าชม ท่านละสิบพันกีบนะครับ ไป เนาะขึ้นมาข้างบนก็จะประมาณนี้ครับ
โอ้ยจะบอกว่าควรหนึ่ง
ขึ้นมาตรงนี้โอ้โห มาไหว้ ก่อนเข้าถ้ำนะครับ
พึ่งนี่ บ่ขอหยังหลาย
ไป เดี๋ยวผมจะพาเข้าถ้ำนะครับ โอ้เย็นเลย เหมือนแอร์เลยเย็นจับเลย ครับ เข้าไปชมดูบรรยากาศข้างในนะครับโอ้โห นี่นะครับ ทางเข้าครับ แล้วก็เดินลงมานะครับ ตามรับชมดูด้วยกันครับ ว้าวครับข้างใน เป็นครั้งแรกของผมเลยครับที่ได้มาถ้ำนางนอนที่ถ้ำนางฟ้า มีแต่นางฟ้าเข้ามา
มีแต่คนสวย
ใช่ครับมีแต่คนสวยๆแน่แล้วโอ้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 นะ
สวยข่อยนี่ให้ก็สวยตื่นสิบเอ็ดโมงซุมื้อ
<laughs> ระวังหงายหลังบรรยากาศในถ้ำ อย่าหลงทางนะ
ค่ะ
อือหือ
ถ่ายรูปหน่อย
โอ้เข้ามาข้างในนะครับมีแล้วก็มีไฟ นะครับมีไฟ แล้วก็มีหินเหมือน
หินย้อยจ้า
เหมือนหินงอกหินย้อยนะครับบริเวณถ้ำ โอ้โหครับ
ถ่ายรูป
มีงอกขึ้นด้วย อันนี้หินย้อยเนาะ หินย้อย มีงอกขึ้นมา
เย็น
เย็นครับรู้สึกเย็นเลย โอ้
บ่ต้องเห็นเบิดโตแล้วเห็นเพียง
โอ้โห
ได้ทำได้ก็ทำนั่นแหละ
สวยงามจังเลยครับ สุดยอดครับธรรมชาติที่ประเทศลาว
มาลุ้นกันนะคะว่าจะไปโผล่ตรงไหน
ครับ มาลุ้นกันเลยครับว่าจะไปโผล่ตรงไหนครับ โอ้โหครับ เดินมา หินย้อยลง สวยงามนะครับ โอ้โหครับ ติดตามรับชม ดูไปด้วยกันครับธรรมชาติ โอ้โห จะไปทะลุตรงไหนเนาะนี่ นี่มาตรงนี้ โอ้ยเย็นเนาะ นี่ครับ หินย้อยลงมาครับ ว้าว
เย็น เย็นแบบ
เหมือนแอร์เย็นเหมือนแอร์
ประมาณยี่
ไปไปเดินเข้าไป เข้ารู
ชุดแล้วยัง
ยัง
นึกว่าชุดแต่ชิยาแล้ว
เอาอีก ฟองหนึงไปจ้ะหรือว่ากลับคืน
อ๋อนี่
น้องบ่ได้แล้ว
ขึ้นมาทางนี้เนาะ
สุดแค่นี้บ่ หรือว่ามันเราชอบคนเลยบ่
ว่า แม่น
ลงข้างล่างคนเลยบ่หรือว่าอะไร
แม่นแล้ววะ
เอออ๋อเขาฝั่งคุณเลยเลย
อ๋อ
แม่นบ่
หินนี่เป็นแข็งเลยนะ แข็งเลยเนาะแล้วก็นี่ โอ้แดดส่องมาตรงนี้เนาะ
โอ้ออกที่ชวนเลยเลย โอ้โน่นจะกลับคืนไปอีก
อืม
แม่
มา
ออก
ตรงนี้เป็น ทะลุ แสง ดวงอาทิตย์พอดีเลย
ยิ้มแล้วคน
โอ้ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ เข้ามาดูมาชมถ้ำนางฟ้าที่เมืองวังเวียงด้วยกันครับ ลอดลอดลอด โอ้โห ว้าว เออนี่เจอแล้ว เจอแล้วนี่
ข้างล่างง่ายตู้เลยนะ เขามาว่าเพลงยังมีสัญญาณเนาะ
มามาตามมา
อันใส่หูกล้องไทยหูกล้อง
อุ๊ย มีสะพานเหล็กนะครับ โอ้โห ติดตามรับชมดูด้วยกันครับว่าจะไปทะลุตรงไหน โอ้โห มามามา โอ้ตรงนี้ก็มีรู มีทางเข้าอีกเนาะ
ถ้าบริสุทธิ์เลยตาย ดีคือก้อยกัน
ไป
เออเขาสร้างอันนั้นเนาะ
อืมเดินมา
เย็นเย็นเนาะ
เย็นเนาะ
งาม
เย็นไหมความรู้สึกครั้งแรกเลยนี่
เย็น ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเดี๋ยว
ยังไม่มีทางสิ้นสุดนะคะ
ตามดูไปเรื่อยๆครับ
เขาเลือกไปเรื่อย
โอ้โห
แล้วก็บ่มีไผพาเข้ามานะ
โอ้
เขาไปกันเองเลย
เออ โอ้สุดแล้วนี่เนาะทะลุเลยนี่
อู้หอดเลย
ทะลุฝั่งไหนเนาะบัดนี้สิสิกลับทางได้บ่บัดนี้สิกลับได้บ่บัด เนาะ
ก็ได้ก็ย้อนหลัง แต่มาเสียเวลา
หวยลาบ่เลย ตัว
โอ้ว้าว นี่ครับ
เหมือนเฮาสิกลับกลับจังได
จากเด
กลับทางเก่าบ่
ไปน่าจะวนวนมั้งไปติดตาม เบิ่งนี่แหละว่าสิไปฮอดไส
อื
โอ้ออกมานี่เป็นภูเขา
ม หาห้องน้ำนะดูนี่
ไปไปเดินออกมาตรงนี้ก็จะเป็น
คนละ อากาศคนละแนวเลยเนาะอยู่ในเย็นเย็น
อืม อยู่ในเย็นเนาะใช่เนาะคือเงียบแถวบ้าน
ไป
มันสั่นๆเด้เด้ไป
จะมีเออ
เรียนมาแล้วมาแล้ว
อ๋อจะมีคือขี่สลิงเนาะ
เป็นมวน
อ๋อ เสียงยังเนาะบ่เนี่ย
ท่าทานท่าทาน้
โอ ไปแล้ว
ย่าเนี่ยค่ะ
<laughs>
คันแมน
เออ
คันแมนเฮากำลังหย่างอยู่นี่แล้วหยานแห้งแล้วเหี่ยวหยดลงมา
มือแล้วก็ว่ากินแบบ คือว่ายน้ำ
เหี่ยวลงมาหัวทัวบ่เฮา
ไปดูไปเรื่อยๆครับ อ๋อเดินออกมานี่ ไป
มีดอกน้ำแน่ด้วยนะนั่นน่ะ
ใช่ ถึงที่เดิม
หอดมองเก้าห้าที่มองห้างสือนะ
แล้วแล้วก็ไปขึ้นโน่นนั่นหรอ
แม่น
เออมองหันเอาผิดไปอยู่บ่
หมดแล้วอันนั้นถูกอันเขาเจ้าขี่สลิงแหละ
อ๋อ
บ่แม่นสูงสูงที่เขาขี่สลิงบ่
โอ้ตรงนั้น เออตรงนั้นซุ่ม
เออปกว่าไป
สลิงโอ
อันนี้เขาไปแล้วพูด
้
โอ้เขาลงลงมาจากข้างบนสุดแล้วก็ลงมาเหนือมา
พูดพูด
พุ่นยังไปพุ่
อ๋อ
อุ๊ย
นอยู่ ยังไปพุ่นอยู่ยังลงอัน
ไปไป
หมองเขากินข้าวคนนี้
มีสะพานเหล็ก
บ่หนุ่มไหน
คือพาเจ๊มันยังอยู่
เอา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  นี่ไงสะพานข้ามข้ามห้องเนาะข้ามคลอง ข้ามคลองนะครับเนี่ย ทะลุมาแล้วที่เดิม ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนเข้ามาชมมาดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ผมหน่อยนะครับ โอเคนะครับออกมาจากถ้ำนางฟ้าแล้วก็มาดูแถวๆรอบๆเนี่ยนะครับ บรรยากาศ สวยงามนะครับ
มันเป็นถ้ำ
อีหยัง
มาลอดถ้ำ เข้าถ่ายรูปได้บ่
หรือพี่สิคะอยากเข้า
อ๋อมี
มาแล้วเขาเจ้าก็ล่องลงไปนี่เขาเจ้า
อ๋อลองลองลงไปฝั่งนู่น
อืม
อ๋อเนาะ อ้าวทุกคนต้องมีไฟฉาย
พี่น้องชาวเกาหลี
เออชาวจีน
เกาหลี
เกาหลีจีน มาลอดถ้ำนะครับนี่มีนักท่องเที่ยวมากันเต็มเลยนะครับ ตรงนู้นครับตรงถ้ำแล้วก็มีต้องมีไฟฉายส่องแต่ละคนนะครับ ที่วังเวียงนะครับ ถ้าใครสนใจจะมาเที่ยวมาชมดูก็เชิญเลยนะครับ ที่ประเทศลาวถ้ามาก็มาด้วยรถส่วนตัวก็มาได้เหมาก็มีครับ มาห่างจากเมืองเวียงจันทน์ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบกิโลครับใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าครับโอเคนะครับโอเคครับออกมาแล้วครับจากถ้ำนางฟ้าที่วังเวียงนะครับ
ร้อย กินข้าว
กินมากินข้าวนะครับกินข้าวร้านอาหารตรงนี้ก็มาเดินชมดูถ้ำดูบรรยากาศรอบๆอันนี้
อันนี้แกนยักษ์หรือแกนงู
อันนี้บูฮูแล้วโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีบ๊ายบายกลับ